แน่น กินจุแล้วก็ อะไรอะ นั่นแหละ เห็นแก่แดก <laughs> เห็นแก่แดก ก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอความรู้สึกเนาะ ความรู้สึก ความรู้สึก ในตลาดอ่ะ ส่วนมากอ่ะ เขาแทนค่าภาษาไปแล้ว นึกออกไหม หรือในตลาดก็ยังไม่มีตำราครูบาอาจารย์ หรือโบราณว่าเนาะ ณ ปัจจุบันเนี่ย ทั้งไทยและเทศก็ยัง เทศก็ไม่ได้ไปเห็นเนาะ เพราะของฝั่งบ้านเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีใครสอนหรือเปล่า นึกออกเนาะ ทีนี้มันไม่มีสอน มันสอนไม่ได้ เห็นว่าไม่ได้สอน ต้องถามว่าสอนเรื่องอะไร ก็ต้องบอกว่าเรื่องของความรู้สึก นึกออกไหม ไอ้ความรู้สึกที่สอนเราไม่ได้นี่แหละ มันก็จะ รถคันนี้มันก็ถอยแปลกๆเลย อย่างเงี้ย งงง งง เนาะ เมื่อความรู้สึกสอนไม่ได้ สอนไม่ได้ ความรู้สึกสอนไม่ได้ หรือมันไม่มีคนสอนน่ะ ไม่ได้ ไม่มีคนสอน หรือความรู้สึกมันต้องรู้สึกเอง เนี่ย ก็เลยว่าบอกไม่ได้ว่าก็จะไปหาที่ไหนไง นึกออกไหมครับ เมื่อหาที่ไหนไม่ได้ มันก็ต้องรู้สึกเอง เอา <laughs> มันไม่ใช่คิดไปเองนะ คิดไปเองอ่ะ มัน เอาตัดภาษาอย่างนั้นก็มันไม่ใช่ความรู้สึก ใช่ไหมครับ ก็มันคิดอยู่ มันภาษาก็บอกว่าคิดไปเองกับความรู้สึก หรืออะไร คุณรู้สึกของคุณไปเอง ได้ไหมล่ะ ฉันรู้สึกของฉันไปเอง ก็แสดงว่าทั้งความรู้สึกเนี่ยนะ มันไม่มีตัวแปรอีกแล้ว มันเป็นเรื่องของบุคคลหรือปัจเจกชนหรือคนคนนั้นไปเลย ใช่ไหม ถ้ายังคิด คิดเนาะ คิด คิดมันก็ยังมีซ้ายมีขวาต่อให้เป็นคนคนเดียว ใช่ไหม คิดเนี่ยมันยังออกซ้ายออกขวา ใช่ไหมครับ คิดจะไปคิดจะมา แต่รู้สึกเนี่ย มันรู้สึกถึงความรู้สึกเลยอ่ะ <laughs> มันไม่ไปไม่มา <laughs> ไอ้ห่า แม่งโมเมหรือเปล่าวะ ใช่ไหม มัน มันเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าเพื่อนๆลองค่อยๆพิจารณา3 นาที นะ ก็น่าจะคุยกันอยู่แค่นี้แหละไข่ดาวไข่แข็งเอ้ยไข่เค็มเอ้ยไม่ใช่ไข่แดงไข่ขาวแล้วก็เปลือกไข่ โอเคนะไม่งงนะฮะตัวผมเนี่ยโอเคนะครับก็สิ้นปีแล้วอากาศเย็นลง สบายแล้วก็พูดถึงเนาะ ขอเคารพ พี่ๆน้องๆที่อยู่ริมชายแดน นะครับ ต้องขอบคุณ พี่ๆทหารด้วยที่ดูแล และเสียสละเพื่อ ให้ผมเนี่ยมานั่งอยู่ได้อย่างเงี้ย นะครับ ขอบคุณด้วยความนอบน้อมเยอะๆมากๆเลยนะครับผู้ที่ เสียสละ ดูแล บ้านเมืองเนี่ย นี่ก็คือความรู้สึก ตรงๆดื้อๆทื่อๆเลย เห็นไหมครับ ปรสเจริญความรู้สึกแล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ